มีเทคนิคบริหารข้อมืออะไรกันมาไหมสองสาว
ไม่มี
พร้อมมืออีก
หอม
เสร็จละงั้นเดี๋ยวให้โอ้โอ้โอ้กล้าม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 
โอ้กล้าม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 
ยังไงยังไง
โอ
โอ้
้กล้ามใหญ่ขึ้นนะ
กล้ามใหญ่มาก
กล้ามใหญ่หรือแขนใหญ่ขึ้นคะ
กล้ามกล้าม
เป็นเส้นบางๆ
กาม
จริงเดี๋ยวใครพูดนะ
โอ้
อ๋อ จะได้จำหน้าไว้
ไม่มีหรอก
โห
นะคะ
ปีที่แล้วอ่ะแบมเป็นผู้ประสบภัยปีนี้พอมีคนนั่งเซ็นข้างๆแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างคะ
ปีนี้หนาวมากเลยค่ะ
ปีนี้หนาว
อุ่น
น้องออมจำได้ทุกบทบาท
จำได้ของทุกคนไอ
ทุกบทบาท
จำของทุกคนแต่จำของตัวเองไม่ได้
ล่ารู้ไหม
โอ้โห
ไอร่ารู้ไหม
ว่าเมื่อไหร่ที่
บริการจับปืนอะ
นั่นหมายความว่าจะต้องมีคน
ตาย
รอด
คนละ
ไม่ใช่กัดพูดผิด
ก็มันเหมือนแบบมาร์ชเมลโล่ไง
อะไรเหมือนมัชเมลโล่ มันมาร์ชเมลโล่จริงไหมขอพิสูจน์
พรบค่ะพรบค่ะแอบโดนแอบโดนแอบจับ
พรบคือหลิงเหรอ มันเกิดอะไรขึ้น
น้องออมแอบแตะอ่างพี่ลีน่า
นีน่าเป็นอะไรหรือเปล่า
เอา
พี่หลิงต้องถามหมิวมากกว่าว่าหมิวโอเคหรือเปล่า
เพราะว่าอะไรนี่ของใคร
ของหมิว
วันนี้เขาใส่แบบแกดเจิตคู่กันมาด้วยนะคนนึงใส่สีเงินคนนึงใส่สีทอง
ใส่กันหมดเลยเนี่ยนี่ก็ใส่
เฮ้ย จะหาพวก
สีเดียวกันด้วยซ้ำ
จากตอนแรกมันจะเป็นแกดเจิตคู่ตอนนี้เป็นแกดเจิตหมู่ทำไมเขาเรียกป่าแทนอะ
ไม่น่าเลย
คือจริงๆมันมาตั้งแต่ในเรื่องแล้วแบบเรื่องที่เราถ่ายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาใช้เงินซื้อหนู
โอ้โห
แล้วหนูซื้อได้ด้วยเงินเหรอคะ
ได้อยู่
ได้ดิ
พริกกะเหรี่ยงเผ็ดมาก
โอ้โห โอ้โห
พอ
อ่า อ่า โอ้ โอ้ย
เซ็นอย่างนี้แหละ
ตายตายตายแล้วตายแล้ว
เซ็นอย่างนี้แหละ
หลิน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 
หลิง
อ้าวแล้วอีกคนหนึ่งอะ
หลิงหลิงหาดมองเลยอะไรหลิงหลิง
มู่หลาน ตั้งชื่อลูกใหม่หรอ
ตัวหนึ่งชื่อว่าหลินอีกตัวหนึ่งชื่อว่ามู่หลาน
มู่หลานเหรอ
มีสองใช่ฮะ
ทามาโกจิ
ไม่ใช่ปอม
อ่า
เธอว่าวันครบรอบเรา จะเป็นวันที่เท่าไร
เป็นวันที่เท่าไหร่อ่ะ เป็นวันที่เท่าไหร่
โอ๊ยคิดไม่ทัน
แค่ก๋วยเตี๋ยวถุงเดียวหน้าปากซอยที่ทำงานอุ่นเดินไปไม่ถึง100 เมตรอุ่นยังลืมเลยอะ
มันแค่ก๋วยเตี๋ยวถุงเดียวเองฝัน
แค่ก๋วยเตี๋ยวถุงเดียว
เมตีข้างๆเนี่ย
เออ
พี่ชอบเมตีนะน้องนะ ระหว่างหมูเต๊ะกับเมตีพี่ชอบอะไรพี่ชอบเมตีนะน้อง
มันคืออะไรอ่ะหมีเต๊ะ
หมีเต๊ะเป็นคำผวนของคำว่าเมตี
เมตี
หลิงคอง
เม ของ firm อะไรล่ะเพิ่งได้สิทธิ์ คนละครึ่งเขาบอกว่า confirm แล้วเหรอ บ้านยังไม่ได้เข้าสักก้าวหนึ่งเลยเอาอะไรมา confirm